สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog ผมเพิ่งอ่าน Harry Potter สำหรับวันนี้ แล้วก็เป็นเรื่องน่าสนใจเพราะว่า ก็ต้องพูดว่าเป็นสปอยเลอร์แล้วนะครับ <laughs> ปกติผมชอบพูดกับเรื่องใน เอ่อหนังสือ Harry Potter อืมเกือบ ทุกทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ ก็น่าจะมีสปอยเลอร์เยอะแล้ว <laughs> ก็ขอโทษถ้า เป็นสปอยเลอร์ ทำทำไม่ดีสำหรับคุณ แต่ไม่เป็นไร อืม ใช่ช่วงนี้ เอ่อแฮร์รี่ไปเล่นควิดเอ่ออะไรนะควิดดิชใช่ไหมครับ เล่นควิดดิชก็เป็น เอ่อ เอ่อกีฬาหนึ่งแบบ เฉพาะกับ พ่อมดแม่มด เขาจะเอ่อขี่ เอ่อไม้กวาดบิน บินอยู่ในเอ่อท้องฟ้าแล้วก็ต้องทำอะไรกับลูกหลายๆ หลายๆอย่าง อ่านะครับ แล้วก็ ทีมของแฮร์รี่ชนะได้แล้วก็แฮร์รี่ เป็นคนที่เอ่อทำให้เขาชนะแต่ว่า เอ่ม ช่วงเกมมีมีปัญหาด้วยมีอะไรที่เกิดขึ้นเอ่อทำให้ ข้อศอกเอ่อแฮร์รี่หัก ตอนเขาต้องไป โรงพยาบาลที่โรงเรียน แล้วก็ตอนเขา นอนที่โรงพยาบาลมี ใครมาเป็นสัตว์ พิเศษ ที่ เคยมาใน หนังสือเล่มที่สองเล่มนี้ อืมน่าจะ ช่วงต้น เอ่อต้น หนังสือก่อนแฮร์รี่กลับไปที่โรงเรียนตอนเขาอยู่ยังอยู่ที่ โลกมาโก ที่เอ่อที่บ้านดัดลีย์ ก็มี สัตว์ น่าสนใจเรียกว่าเอลฟ์มา House Elf ที่สุดแล้วเป็นเอลฟ์เอ่อประจำบ้านเอลฟ์ประจำบ้าน ก็เป็นเอลฟ์ที่เป็นทาสสำหรับครอบครัว พ่อมดแม่มด ครอบครัวอื่น ก็แปลว่าแค่ว่าอืมไม่แน่ใจว่านะแต่ว่าน่าจะแปลว่าเอลฟ์ก็ตัวแบบนี้ จะมีชีวิตยาวๆมากนานๆมาก หรืออาจจะไม่ ไม่ค่อยได้ อาจจะแค่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ชีวิตทั้งหมดเขาต้องเป็น ไปทำงานสะให้ครอบครัวหนึ่งครอบครัวนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เขา ไม่ อืมเขาเป็น มีอะไรนะมีอารมณ์ แปลกมีนิสัยแปลกๆนิดหน่อยเพราะว่า เขาเขาคิดว่าเขาอืม อยากดูแลดูดูว่าเขาอยากดูแลแฮร์รี่เยอะก็ เกรงใจแล้วก็รักอยากดูแลและสนใจ ช่วยชีวิตของแฮร์รี่เยอะ เพราะว่าเขารู้หรือกับเขาคิดในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นที่จะทำร้ายจากกับแฮร์รี่และทำไม่ดีกับแฮร์รี่ครับอาจจะทำแฮร์รี่ตาย ว่านี่เป็นสิ่งที่เอลฟ์คิดก็แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะจะจะอยู่ที่โรงเรียนก็ เอลฟ์อยากทำให้แฮร์รี่กลับบ้านไม่ไม่อยู่โรงเรียนแล้ว ไม่ไม่อยู่เลยแล้วก็เขาเขาคิดว่าจะทำให้ ปลดแฮร์รี่ปลอดภัย ก็ต้องแต่ว่าแฮร์รี่เป็นเป็นคนที่อยากกลับไปโรงเรียนชอบอยู่ที่โรงเรียนไม่ชอบอยู่ที่บ้านดัดลีย์ก็ เขาจะพยายามกลับ ไปแล้วก็ยังอยู่ที่โรงเรียนตลอดเวลา แล้วก็ต่อไปจะมาทำอะไรก่อนเขากลับโรงเรียนต่อไปต้องทำอะไรที่ อืม ไม่ยอมรับเขากลับ โรงเรียนแต่ว่าตอนนี้เขากลับแล้วแล้วก็ต่อไป เอ่อต่อต่อไปเป็นชื่อของเอลฟ์เอลฟ์ไปโรงเรียนแล้วก็ ทำอะไรร้ายที่ทำให้แฮร์รี่ต้องกลับบ้าน นะครับ ก็แล้วก็ ต้องรู้เลยว่าเอลฟ์ก็ตัวสัตว์สัตว์แบบนี้มี มีเวทมนต์ที่ สูงมากดีมากก็เขาทำอะไรที่ น่าสนใจมากมีพลังงานเยอะ เอ่อแต่ว่า อืม ใช่ แบบนั้น ก็ทำให้ผมสงสัย ว่าเขาทำแบบนี้ได้ยังไงต้องต้องสงสัยว่าเจ้าของของเขาก็เจ้าของของครอบครัว รู้ว่าเขาทำแบบนี้ไหม เพราะว่าเขาออกจากบ้านของเขาแล้วก็ไปทำอะไรอยู่ในโลก ที่ เพราะว่ามีเวทมนต์ สูงแล้วก็เยอะ ก็ต้องสงสัยว่าถ้า ออกไปบ้านได้แล้วก็ทำอะไรตามใจของของเขาได้ก็น่าจะ น่าจะเป็นสิ่งที่เอ่อ จะเกิดอันตรายสำหรับพ่อหมด และแม่หมดใช่ไหมครับ เพราะว่าก็มีตัวแบบนี้ ไป ที่ไหนก็ได้แล้วก็ตามใจของเขาทำอะไรก็ได้ หรืออีกหนึ่งทางเลือกคือ เจ้าของอยากอยากทำให้ ทำให้เขาทำแบบนี้ ก็นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะถ้าแบบนั้นเพราะว่าเรายังไม่รู้เจ้าของของเขาเป็นใคร แล้วก็ก็ต้องสงสัยว่า คนนั้นถ้า ให้เขาทำแบบนี้ ต้องต้องสงสัยว่าทำทำยังไง อืม นี่เป็นสิ่งที่อ่านวันนี้แล้วก็คิดถึงแล้วก็อืมต้องสายอืมเป็นเรื่องน่าสนใจช่วงนี้ โอเคสำหรับวันนี้พอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ